เพิ่นพากันมาเที่ยวทะเล อากาศดีมื้อนี้วันเสาร์อากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ยเลิศสะแมนแตนเลย อันนี้เป็นทะเลแซนรีโมบ่แซนรีโมทะเลแซนรีโม beach เพิ่นน่ะอันเพิ่นกั้นไว้บ่ให้คนเข้าไปอุ้ยพระเอก action ฮันนี่เพิ่น <laughs> เป็นไงอะ <laughs> ผัวเฒ่ายายส้มอะ
Look beach, not look me.
เอาดู handsome.
Oh, right.
Yeah, cannot leave eye on you.
Oh, really?
อือฮึ <laughs> Very handsome. Action for แฟนคลับสิแฟนคลับ want to see you นะเลิศสแมนแตนสลอสลอคือเออ
Amazing.
amazing สลอคือยายส้มนี่แหละพ่อใหญ่ก็ได้เห็นบ่มันเลิศคักพุ่นน่ะทะเลแซนรีโม beach มีฉลามนำเด้อพี่น้องสิบอกให้อืมนี่วันเสาร์เด็กน้อยหลายๆไปแล้วพี่น้องเอ้ยยืนกุมหำอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเด็กน้อยอะอืมเขาสิมาเล่นน้ำบ่ฮู้อืมงึดง้ออันซื้อเลขหกหกหกออกหกออกหกเก้าหกห้าขวบมันนี่